สบายดีพี่น้องมาโดมอีก
ถึงแล้ว
แล้ววันที่สอง
พี่ขอวิงวอนใจกระเป๋าไว้นี่นะ
อืม
โทรศัพท์อยู่กับเธอปะ
อืม
ฮะ
เออ
สายชาติเราเข้าไปด้วยไหม
เอามาโหลด มารถพี่น้องเอ้ย รถวงหนึ่งวงสองรถแม่รถเจ้าบ่เท่านี่
แมน
แม่
ผู้ให้ครับวะ
บ่แม่น
ฮะ
สีจนลืมบ่ล่ะ
งอกแล้วสอดตากแดดเนาะ
สีสาวน้อยเป็นวันแพง
ไปทั้งเครื่องจนว่าเสีย
ไปเสียเลย
อืม
ไปฮะ
อยากไปจากมันนะโซเฟอร์มื้อหนึงเฮาก็ยันแต่เฮาก็ยันตั้งแต่มันนั่นบ่เห็นหงทางทางนี้ติดสติกเกอร์จนมันเตรียมหมด
เอาเขาเจ้าคือติดคักติดเนี่ยแต่นะ
มักไผมักมันสไตล์ใครสไตล์มันนี่แอนสวัสดีครับสาธุคิดไว้เนาะผมผู้ใดเขาผู้จอดทางเนี่ยทำมาใส่งานรถผู้ใดเบียนเนี่ยจากนี้ก็มันก็จอดกันพวกพี่ผู้ใดว่าไปทางเนี่ยแต่สนุกก็เรียกตนเถอะฮะ
ยุ่ง ยุ่งแมงมุมขึ้น
นั่นเร็ว
แนวกุ้งกระลุดออก
เออ เป็นยังคือหุ่มกันแต่หุ่มพระเอกติ พระเอกบอกพระเอกมากมา
กำลังเนื้อไปเห็น
เจ้าของคืนโยกเขาถึง
ไม่ได้ ไม่ได้ของมากครับผม
บักเดียวมึงอย่าเฮ็ดกูแห้งไหลมึงคืนโยกเขาแหมมึงคืนโยกเขาแบบใดแต่เด้แต่ว่าไปห้องน้ำเขาบักเดียวมึงอย่าเฮ็ดกูแห้งไหลมึงคืนโยกเขาอยู่
โมเมนก็มันกระแทกข้างล่างไง
มึงต้องบอกมันว่าบักเดียวมึงอย่าเฮ็ดค่อยหลายมึงจะ
พ่อไม่นั่นอีกเลยพ่อ
ก็มันนั่นข้างล่าง
เขาเป็นแสบเป็นสาวเลยลูกเขาบอกท่านบ่ได้นี่
นั่งรถลูกนั่งรถ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งได้ไป
เขา แสบคนสาวที่บอก
สปอยสปอยแค่นี้แหละ
ใช่ยังใช้
มาสปอยเขาเบิร์ดเบิร์ดทั่วประเทศแล้ว ที่เขาไปเบิร์อีกเขาเบิร์หลายรอบด้วย
เออ มันเหลือหกสิบกว่าบาทเขาไปเบิ่งอีกแน่
ไปเบิร์ซ้ำเขาเป็นร้อยล้าน
พี่น้องคันยอดขาย
เอาพี่อ๊อฟได้
คันยอดก็ถึงร้อยล้านยอดจบ
ยังเลยครับได้บทครับ
เรื่อง
ได้ร้อยล้านก็จะเปิด
อยากฟังกันอยากฟังเพลงรับแน่นอน
ยังโบรู้เลยยังโบรู้
เออถ้าได้เห็นพอเรื่องอยู่อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มเอาเพิ่ม
เดี๋ยวจะให้พ่อเดี๋ยวจะให้พ่อเทสให้
ปกติได้ยินแต่เสียงเราหลอกบทสวด
ป้าสวัสดีค่ะ
ล่าสุด
นี่ล่าสุดเลยนี่ซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะเขมจิราต้องรอดนะครับฝากติดตามด้วยทางซีรีส์ทางช่องวัน
เออ
อยากไปซีรีส์วายซีรีส์วายซีรีส์วายทางช่องวัน
ฉันชอบซีรีส์วายมากเลย
เฮ้ย
เป็นหนัง
ไม่ฉันเป็น FC ซีรีส์วายทุกเรื่องเลยเมื่อคืนเพิ่งเพิ่งคืนเพิ่งจบไปก็คือได้ไปต่อ
ฉันก็กิน
ไปดูซีไปดูไอ้นี่นะเขมจิราต้องรอด มีเสียงน้องน้ำเด้มีเสียงออฟสุรพลน้ำเด้
แล้วแล้วออฟเป็นเป็นคู่วายไหม
ไม่ออฟออฟไปร้อง OST เพลงประกอบครับ
พี่จะไปดูคู่วายพี่ไปดู
ก่อนที่จะดูเขามีซีออฟสุรพลเปิดก่อน
ไม่เชื่อไหมว่ากดข้ามช่วงต้นพวกเนี้ยกดข้ามช่วงต้น
เธอเสียประวัตินางมาอยู่เนี่ยตั้งแต่มาเป็นครูสอนตอนพี่เปา ลำเพลินตั้งแต่ปีที่อยู่หมู่เก้า
ตั้งแต่อยู่บ้านหลังในอะเนาะ
สิบปีแล้ว
ถูกต้องสิบปีตั้งแต่แต้มสีอยู่ผาแดงนางไอ่ปีนั้น
ตอนอายุโดนมันนั่นเอง
เป็นเป็น
เหมือนในตอนนี้
ไม่ได้มาอยู่
มาสอน
กับคุณคิมคุณเตยนางมาช่วยสอน
แล้วผู้ใดคะแล้วฉากใดแน่ฉากใดแน่ไปนี่ทุกคนมาค่ะ
เราก็ขายยำอยู่
นะ
เราไปอุดหนุน
ยัง
อีหลี
ตอนเรียนจบใหม่ๆช่วงเรียนจบใช่ไหม
ท่านเด็กไปกินย่ำอยู่ปีหลังนี้จากน้องๆก็ได้
ช่วงเราไปไหม
ลงไอ้ลงสะพานทีไปท่าสัญญาณ
ลงสะพานซีเหรอแม่
มาจากติดตามเพื่อนปานนันบอก
ไม่ได้ติดตามรู้จักกันนะคุณเรา
แต่ก่อนออฟสนิทกับพี่พี่สามคนตอนก่อนเขาเป็นสามเกลอ
พี่เปาพี่จา
พี่เปาพี่ลาพี่แต้ม
ต้องมาอยู่
ยังมาพัฒนา
น้ำปลาตัว
มามาหมู่วันหมู่วันเราไปนครพนม
ใช่ขึ้นอยู่กับสาวน้อย
ไปนครพนม
รู้ว่าบ่ได้เชื่อว่ามือยังเด็กโง่มาเป็นพระเอก
น่าจะ
จะเด็กมาเล่นค่ายออกจะเด็กมาอยู่ทีมสาวหน่อยจะเด็กมาเป็นหมอลำไอดอล
ผาแดงมาแล้วผาแดงมา
มาแดงมาแดงวันนี้สิสิเป็นจังไดเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป
แล้วก็หายไปแล้วโอ้กันโอ้กี่ก็เอา
ตอนนี้คือ
กระดึงแล้ว
เรือพอที่พูดเห็น
นี่ ทุกวันนี้ยังไม่เชื่อว่าน้องป๊อป
คงจะไม่มี
เพราะว่าหนึ่งด้วยที่ว่างานเยอะ เพราะว่านางก็เป็นดาราด้วยเนาะแล้วก็ทำงานในวงการด้วยไม่คิดว่าจะมีเวลามาลำเพราะว่าเข้าออกลำเขาต้องทั้งปีแล้วแหละเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่างานออฟอะมันเยอะอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยคุยกับพ่อโจแล้วว่าในในระหว่างต้องต้องบอกทุกคนก่อนครับในในระหว่างที่ที่ออกมาวงอ่ะก็อาจจะมีงานที่มัน
ที่เรารับไป
ที่มันรับไปแล้ว
อันนี้เข้าใจเข้าใจ
เน็ตบ่เติม
เข้าใจเพราะว่า
ออกจากบ้านแล้ว
ใครจบไป
จบหมดแล้วครับทุกทุกอย่างเคลียร์เสร็จหมดทุกอย่างแล้วก็คือเลิกเลิกรับงานเลิก
นี่เรื่องเรื่องไม่
ทำงานแล้วอยู่นั่น
ใครออก
พวกติดอยู่แต่ว่าเราออกจากบ้านเราก็เลยเติมเน็ต
ใครออกสอง
กล้องเปิดกล้องเลย
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นกระรอกเป็นเรื่องกันพันขี้สาว
กระหอกตอน
พันขี้พันขี้กระรอกตอน
กระรอก
กระดอกเดียวตัวดำตัวน้ำตาล
กระรอกกระรอกสาว
กระดอกฮอน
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 เล่าใช่หรอมีแต่เฟซ
กระหอกดอน
ปีนั้นจำได้ที่ว่าออฟมามาสอนสอนแล้วก็ปี
มันมีตัวสีดำตัวสีน้ำตาลแล้วก็
ตัวตอน
ตอน
อ๋อที่พี่วัดเป็นเพลงเพลงแมน
ผาแดงได้พอดีนี่เนาะ
สีดำสีน้ำตาล
เป๊ะ ออฟได้กับคนบาง
ที่บ้านเราหอมกันไม่ยังไง
นี่เด็ก
พี่
น้องน้องต้องฝากไว้ครับฝาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากแจ้งน้องได้เบาอย่างคนหนึ่งนะครับน้องออฟสุรพลช่องใหญ่ครับในในอ้อมช่องใหญ่ของพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้นะครับตลอดฤดูกาลนะครับหรือว่าชื่ออะไรออฟได้ก็จะเป็นซีรีส์ทางช่องวันจะว่าจะเป็นเสียงกีฬาต้องรอดใช่ไหมเสียงกีฬาต้องรอดเร็วๆนี้นะฮะในช่องวันนะครับ แล้วก็ละครเรื่องเกี่ยวกับหมอลำในในช่องของช่องวันนะครับ แล้วก็ภาพยนตร์นะครับแต่ว่าแต่ว่าคิดว่าสิ่งนี้ผลงานมาเรื่อยๆทางช่องเวิร์คพอยท์ด้วย ก็จะมีมาเรื่อยๆ
แล้วก็เร็วๆนี้เพลงคู่
เป็นด้วยใช่ไหม
ผาแดงนางไอ
ผาแดงนางไอใช่ไหมเป็นเวอร์ชันของเราใช่ไหมแต่เป็นเพลงเดิม
ทำใหม่
อ่าเป็นเป็น
เนื้อใหม่
เนื้อใหม่
มาถึงแล้ว
โชว์ใหม่เลย
โชว์ใหม่ รอติดตาม
ลูกก็มารอดเดี๋ยวบอกแม่อาทิตย์ยังบ่ทันได้มาฮอดสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง.